สวัสดีครับ ผมนะครับ AM นาฬิกาโบราณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา ทำคลิปนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับนาฬิกาตั้งพื้นนะครับนาฬิกาเยอรมันตั้งพื้นนะครับ การติดตั้งทั่วไปนะครับ บางคนเนี่ยผมแน่ใจว่ายังใช้งานไม่เป็นนะครับยังใช้งานผิดวิธีอยู่นะครับ ก็จะมาสอนให้ใช้งานแล้วก็ติดตั้งอย่างถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ เอาขั้นตอนแรกกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อซื้อนาฬิกาจากผมไปแล้วเนี่ยครับ ก็ผมนะครับ เวลาผมส่งไปต่างจังหวัดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ผมจะมัดนะครับ เห็นไหมฮะจะมี มัดโซ่ไหมครับ เพื่อกันโซ่หลุดนะครับ เวลาขนส่งแล้วก็ที่แท่นแส้นะครับ จะมีแท่งไอกระดาษสีขาวๆอยู่นะครับ กระดาษสีขาวเนี่ยคือล็อกแส้ไว้นะครับ ไม่ให้แส้มันเขย่านะครับ อย่างที่3ก็คือหนังยางนะครับ หนังยางที่เส้นเหลืองๆเนี่ยครับที่ดึงอยู่นะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราต้องเอาออกก่อนครับผมก็คือเอานะครับ โซ่ ที่มัดอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวสักครู่ครับนี่ฮะเอาโซ่ที่มัดอยู่เป็นถุงๆนะครับ แล้วก็หนังยางเนี่ยครับเอาออกนะครับ แล้วก็หนังยางเส้นนี้นะครับ ก็เอาออกเช่นกันนะครับ มันจะเกี่ยวกับก้านแกว่งลูกตุ้มข้างบนนะครับ ให้เอาออกนะครับ แล้วก็ นะครับ ต่อไปก็เป็น กระดาษที่แท่นแส้นะครับ ก็เอาออกนะครับ เอาออกหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วก็เอาลูกตุ้มนะครับ ตุ้มแกว่งนะครับ ข้างตัวเรือนนี่นะครับ เอาออกมาด้วยนะครับ เมื่อเอาออกแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เมื่อเอาออกแล้วนะครับ โซ่นะครับ ก็จะห้อยลงมาแบบนี้นะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็คือ วิธีการเกี่ยวนะครับ ลูกตุ้มแกว่งนะครับ ลูกตุ้มแกว่งคืออะไรครับผม คืออันนี้ครับ ลูกตุ้มแกว่งนะครับ ที่มันเป็นจานนะครับ เป็นจานแกว่งกลมๆนะครับ นี่ครับ แล้วที่ปลายนะครับ จะมี ที่เกี่ยวนะครับ นี่ครับ แล้วตัวเกี่ยวเนี่ยครับ จะอยู่ด้านหลังเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ไฟส่องให้ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ตอนเกี่ยวนะครับ เกี่ยวง่ายมากครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มันจะไอตัวเกี่ยวนี่มันจะอยู่ช่วงหลังหน้าปัดนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เพื่อที่อาจจะเห็นภาพชัดๆนะครับ ผมจะ สาธิตให้ดูแบบนี้ฮะ โอเคครับ ที่ด้านหลังนาฬิกานะครับ มันจะมีก้านเกี่ยวอยู่นะครับก้านเกี่ยวเนี่ยแต่ละตัวแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับผม ยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับ รุ่นแรกนะครับ ตัวแกว่งก้านเกี่ยวนะครับ ด้านหลังหน้าปัดอาจจะเป็นแบบนี้นะฮะ ใช่ไหมครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็แค่ เอานะครับ ไปเกี่ยวกันนะครับเกี่ยวแบบเบาๆที่สุดนะครับ เกี่ยวให้มันเข้าล็อกเดี๋ยวสักครู่นะครับมันไม่ค่อยโฟกัสนะฮะ นี่ครับเอาไปเกี่ยวกันนะครับ เกี่ยวแบบนี้ครับเกี่ยวอย่างเบาๆนะครับเวลาเราเกี่ยวนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกี่ยวแรงเนี่ยจะศูนย์จะเคลื่อนนะครับทำให้นาฬิกาเดินและหยุดนะฮะ นะครับ บางรุ่นนะครับจะเป็นตัวเกี่ยวแบบนี้ครับ สักครู่ครับ นี่ครับ บางรุ่นนะครับจะเป็นตัวเกี่ยวแบบนี้ฮะ เราครับก็เอาไปเกี่ยวแบบนี้ครับ แค่นี้ครับผมเรียบร้อยครับ วิธีขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเราจะเกี่ยวนะครับตุ้มแกว่งนะครับหลังหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ โอเคครับเดี๋ยวตั้งกล้องสักครู่ครับ เรียบร้อยครับ ตรงด้านหลังหน้าปัดนะครับ ด้านหลังหน้าปัดช่วงนี้นะครับ เราก็เอาไปเกี่ยวครับผมตอนเกี่ยวเนี่ยเราต้องจับนะครับ ต้องจับไอ้ก้านเกี่ยวด้านหลังด้วยนะครับจับเบาๆนะครับห้ามแรงเด็ดขาดนะครับผมเวลาเราเกี่ยวเนี่ยเกี่ยวอย่างเบาที่สุดเลยนะครับเท่าที่จะเบาได้นะครับ ไม่งั้นศูนย์จะเคลื่อนนะครับทำให้นาฬิกาเดินและหยุดได้ครับถ้าคนปรับศูนย์ไม่เป็นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับ จริงๆการใช้งานเนี่ยพวกนี้ครับติดตั้งใช้งานง่ายมากๆครับผมถ้าเราเข้าใจระบบอย่างถูกต้องนะครับ แค่นี้ก็คือเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปครับผมเมื่อเกี่ยวอย่างนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ เกี่ยว นะครับลูกตุ้มถ่วงนะครับลูกตุ้มถ่วงที่มี3ลูกนะครับแบบนี้ครับคือตุ้มถ่วงน้ำหนักนะครับ เกี่ยวไปครับ แต่ละลูกเนี่ยครับจะมีความหนักไม่เท่ากันนะครับ ซ้าย ด้านซ้ายนะครับด้านขวาด้านกลางเนี่ยจะหนักไม่เท่ากันอย่างด้านขวาสุดนะครับจะเป็นลานตีทุก15นาทีนะครับ จะหนักที่สุดนะครับลูกตุ้มครับ ตรงกลางนี่จะเบาที่สุดนะครับ ถ้าใครไม่ทราบว่าหนักเท่าไหร่นี่ลองชั่งดูได้ครับใช้มือลองชั่งดูก็ดูออกครับ แต่ปกติผมจะติดเบอร์ไว้ที่ลูกตุ้มอยู่แล้วครับว่าอันไหนเบานะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็น หลายคนเนี่ยสงสัยเลยนะครับที่หลายคนถามผมเข้ามาว่า ลูกตุ้มเนี่ยครับเวลาชักขึ้นชักลงเนี่ยครับ มันต้องเท่ากันเสมอกันทุกอย่างเลยหรือเปล่าทั้ง3ตุ้มเลยหรือเปล่านะครับ ผมบอกอย่างนี้ครับก็คือลูกตุ้มเนี่ยเราจะชักขึ้นชักลงเนี่ย เราจะให้ระดับนะครับลูกตุ้มเนี่ยเท่ากันหรือไม่ก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยว ให้เห็นภาพชัดนะครับผมลูกตุ้มนะครับ2ลูกนี้นะครับอยู่คนละระดับนะครับ เราสามารถให้มัน อยู่คนละระดับได้แล้วมันก็จะทำงานปกตินะครับหรือว่าเราจะดึงให้มันเสมอกันนะครับก็ได้ครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการดึงลูกตุ้มถ่วงขึ้นอย่างถูกวิธีนะครับ ห้ามดึงชักขึ้นไปเลยนะครับ เราต้องนะครับประคองก่อนนะครับอย่างผมทำอันนี้ให้ดูนะครับเราต้องประคองลูกเนี่ยครับขึ้นไปก่อนนะครับเราจับมันขึ้นไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเราก็ค่อยๆดึงนะครับ ค่อยดึงโซ่ขึ้นมา แบบนี้ครับ อย่างช้าๆนะครับเบาๆนะครับ อย่างช้าๆเบาๆนะครับ นี่ครับ เป็นการช่วยพยุงลูกตุ้มนะครับเพราะลูกตุ้มเนี่ยมันหนักนะครับไม่ควรที่จะดึงขึ้นไปเลยนะครับควรจะประคองช่วยมันนะครับผ่อนน้ำหนักก่อนนะครับ โอเคครับผมเรียบร้อยครับ ขั้นตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ย้ำนะครับว่าลูกตุ้ม3ลูกเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเท่ากันนะครับหรือว่าเราจะเอาเท่ากันก็ได้นะครับแล้วแต่เราดึงขึ้นดึงลงเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือ ลูกตุ้มนะครับเวลาดึงขึ้นนะครับเวลาดึงขึ้น มันจะมีระดับ ที่ควรอยู่นะครับก็คือว่าลูกตุ้ม3ลูกเนี่ยครับขอบลูกตุ้มบนเนี่ยเรา ชักขึ้นนะครับดึงขึ้นสักสุดๆก็ประมาณแค่นี้ก็พอครับผมไม่ต้องดึงขึ้นมากกว่านี้นะครับ เอาแค่พอประมาณครับไม่ต้องสูงขึ้นเยอะนะครับ เอาแค่ขอบกระจกนี้พอครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราติดตั้งแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเราก็จะนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผม เอากล้องออกแป๊บนึงครับ โอเคครับเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเรา เกี่ยวทุกอย่างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เกี่ยวตุ้มแกว่งนะครับตุ้มถ่วงเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเนี่ย เราก็จะ แกว่งลูกตุ้มครับ แกว่งลูกตุ้มนะครับแต่แกว่งให้แรงหน่อยก็ได้ครับ แต่ไม่ต้องแรงมากจนเกินไปนะครับเอาพอประมาณนะครับ โอเคครับผมสมมุติถ้าเดินแล้วหยุดนะครับถ้ามันเดินแล้วไปสักพักแล้วหยุดเนี่ยแสดงว่าศูนย์ไม่ตรงนะครับ ตัวนี้เนี่ยรุ่นที่ผมขายไปเนี่ยนะครับสามารถแกว่งให้แรงขึ้นกว่าเดิมนะครับให้แรงขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับแล้วมันจะเป็นการปรับศูนย์ไปในตัวนะครับให้แกว่งแรงเกือบชนฝาผนังนี่ก็ได้ครับแต่อย่าแรงมากเกินไปนะฮะ มันจะเป็นการปรับศูนย์ไปในตัวแล้วมันก็จะเดินต่อเนื่องแล้วไม่หยุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับผม นะฮะ จะเป็นวิธีการปรับเวลาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสอนการปรับเวลานะครับ และเรื่องการปรับเวลาที่ตีบอกเวลาไม่ตรงนะครับปรับยังไงเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูเลยครับวันนี้นะครับ การปรับเวลานะครับเข็มยาวนะครับเราต้องหมุนตามเข็มเท่านั้นนะครับแล้วก็หมุนช้าๆนะครับถ้าหมุนเร็วเนี่ยเดี๋ยวมันจะข้ามล็อกแล้วมันจะไม่ตีเพลงบอกเวลานะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับ ครับผมหนึ่งเพลงนะครับจะมีทั้งหมด4ท่อนนะครับเพลงเวสต์มินสเตอร์นะครับผม เป็นเสียงเดียวกับหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ นาฬิกามอเต้นะครับรุ่นนี้มอเต้เยอรมันนะฮะ เดี๋ยวลองมาฟังนะครับว่าจะตีบอกเวลากี่ทีนะครับหมายถึงตีชั่วโมงนะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับ ถ้าตีไม่ตรงเดี๋ยวผมจะสอนปรับเลยนะครับ ตีหนึ่งครับ 2 3 4 5 6 7 8 9เห็นไหมครับจะตี9ทีครับเข็มสั้นชี้เลข11นะครับต้องตี11ทีแต่เมื่อกี้ตี9ทีนะครับทำยังไงก็คือเราสามารถหมุนเข็มสั้นมันได้เลยครับมาที่เลข9เมื่อกี้มันตี9ทีนะครับเราหมุนที่เลข9เลยครับ ต่อไปนะครับมันก็จะตีตรงแล้วครับ การปรับเวลาปรับอย่างนี้นะครับแต่เข็มยาวนะครับห้ามหมุนทวนนะครับเข็มสั้นหมุนทวนได้นะครับ หมุนช้าๆนะครับห้ามหมุนเร็วนะครับเดี๋ยวมันจะข้ามล็อกในการตีบอกเวลาไปนะครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะ มานับกันครับว่าจะตีกี่ทีครับ ตรงนี้นะครับ เลขตรงนี้หลุดไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะติดทีหลังเพราะว่าตัวนี้เนี่ยอายุนะครับ อายุประมาณ 30 ปีครับผม มันเลยหลุดไปฮะ ตัวนี้เป็นของเก่าโบราณครับ หนึ่งทีครับ สองที 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคครับ เห็นไหมครับ ตีตรงเวลานะครับ อันนี้เป็นการปรับเวลานะครับ ที่ตีไม่ตรงนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นาฬิกาตั้งพื้นพวกนี้นะครับ หรืออย่างที่ผมขายไปนะครับผม ทุกตัวนะครับ ทั้ง 8 แบบนะครับ ที่ผมขายเนี่ย มันจะเป็นการ สมมุติถ้าตีบอกเวลานะครับ ทุก 15 นาทีเนี่ยมันตีไม่ตรงนะครับ มันจะปรับออโต้อัตโนมัตินะครับ ให้ตีตรงนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ หรือว่าสงสัยอะไรนะครับ ทั้งลูกค้าผมหรือว่าไม่ใช่ลูกค้าผมนะครับ จากไหนก็ได้ครับผมที่มีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่ครับ ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับ ที่ AM นาฬิกาโบราณนะครับ ติดต่อผมได้โดยใช้ไลน์ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์มาครับผมหรือว่าติดต่อผมทาง Facebook ก็ได้ครับ นี่ครับ Facebook นะครับ Facebook ผมชื่อ AM นาฬิกาโบราณนะครับ ชื่อเต็มก็คือ AM นาฬิกาโบราณนาฬิกาไขลานนะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ @zru3559i นะครับผม มาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ แล้วก็ อีกอย่างนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับนาฬิกาตั้งพื้นนะครับ ผมมีทั้งหมด 8 แบบนะครับ ที่จำหน่ายด้วยกันนะครับผมก็มีแบบทั้งธรรมดานะครับ หัวโค้งนะครับ แล้วก็แบบฝังมุกก็มีครับฝังมุกมีด้านหน้านะครับ หรือว่าจะฝังมุกรอบตัวก็มีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับยี่ห้อมอเต้เยอรมันก็สอบถามได้ครับ สำหรับนะครับวันนี้นะครับ ก็คง ไม่น่าจะมีอะไรสงสัยแล้วนะครับ